ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ซิมก็จะมาอ่านเรื่อง The Reluctant Dragon ต่อนะคะ ไม่ช้าเราไปฟังกันเลยค่ะ But everyone wants a fight, said George. What can I do? But everyone wants a fight. แต่ทุกคนอยากให้มีการต่อสู้เกิดขึ้นนะ said George. George เป็นคนพูดนะคะ What can I do? What can I do? คำนี้ประโยคนี้เราเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ What can I do? ฉันจะทำยังไงล่ะ จะให้ฉันทำยังไงล่ะ What can I do? หรือจะหรือฉันจะทำยังไงดีล่ะ ก็ได้นะคะ แล้วเด็กผู้ชายดูซิเด็กผู้ชายก็นี่จอร์จนะจอร์จแล้วก็นี่นะคะ spear หรือว่าหอกนั่นเอง อ่ะคราวนี้เด็กผู้ชายก็บอกว่าไงต่อเอ่ย Follow me, said the boy, and he took George to meet the dragon. อืม เด็กผู้ชายก็บอกว่า ตามฉันมาสิ Follow me เด็กผู้ชายพูด and he took George to meet the dragon แล้วเขาก็พาจอร์จไปพบกับเจ้ามังกรของเรานะคะ ต่อค่ะ โอ้ย ต่อนะคะ โอเค what's one second, I'm going to put it here. Okay. เขาก็พูดว่า What a perfect place for fight, said George. No fighting, said the dragon firmly. อ่ะ firmly อย่างหนักแน่นนะคะ What a perfect place for a fight. มันเป็นสถานที่ที่เหมาะหรือว่าสมบูรณ์แบบอะไรอย่างนี้สำหรับการต่อสู้ของเรานะคะ จอร์จเป็นคนพูดนะ นี่คือจอร์จนะคะ ต่อมา No fighting จะไม่มีการต่อสู้ทั้งนั้น said the dragon. Dragon เป็นคนพูดอย่าง firmly ด้วยความหนักแน่นนะ เขาย้ำให้ฟังว่า เออ จะไม่มีการต่อสู้อะไรทั้งสิ้น ต่อมาค่ะ What happened? Not even pretend fight? Not even a pretend fight? Asked the boy. Maybe, said the dragon. อ่าเด็กผู้ชายก็พูดกับ dragon ว่า ไม่แม้แต่ว่าจะมีการต่อสู้ที่แบบหลอกๆเหรอ หรือว่าแบบแค่การแสดงอะการต่อสู้เพื่อการแสดงเท่านั้นแบบหลอกๆอะไม่ได้จริงจัง เด็กผู้ชายถาม dragon แล้ว dragon พูดยังไงนะพูด dragon พูดว่า may maybe maybe อาจจะอาจจะก็ได้นะ dragon พูดนะคะ ต่อมา The boy turned to George. Do you promise not to hurt him? Well, it has to look real, said George. อ่าคราวนี้เด็กผู้ชายหลังจากพูดกับมังกรแล้วเขาก็มาพูดกับจอร์จต่อนะคะ พูดว่าอ่ะเด็กผู้ชายก็หันไปมองจอร์จนะคะ แล้วก็ถามจอร์จว่า Do you promise not to hurt him? สัญญาได้ไหม คุณสัญญาได้ไหมว่าจะไม่ทำร้ายเขา เขาในที่นี้แปลว่าอะไร แปลหมายถึงใครเอ่ย หมายถึง dragon หรือว่ามังกรของเรานั่นเองนะคะ แล้วจอร์จก็พูดกับเด็กผู้ชายว่า Well, it has to look real. อืม แต่ต้องทำให้สมจริงนะ ต้องดูแล้วมันดูเป็นความจริงที่สุดเลยอะ It has to look real. ต้องสมจริง ต้องเป็นดูแบบจริงๆเลย said George. George พูดนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ Well, will there be a feast afterwards? Asked the dragon. There will, and you can come, promised George. อ่ะ คราวนี้ใครเป็นคนถามใครต่อ Dragon ถามนะคะ Dragon ถามว่า จะมีการเฉลิมฉลองไหม การเฉลิมฉลองหลังจากที่เราต่อสู้เสร็จไหม Dragon ถามนะคะ แล้ว George ก็บอกว่า there will ได้สิ ใช่สิ จะมี จะมีการต่อ เอ่อ จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ And you can come. แล้วเธอก็จะมาเข้าร่วมด้วยได้เหมือนกันนะคะ George นะคะ George เป็นคนสัญญาไว้กับ Dragon อ่า ดูท่าทาง Dragon สีหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย นะคะ ต่อมา The next morning, lots of villagers arrived to watch the flight the fight ไม่ใช่ flight นะ the fight fight การต่อสู้ The next morning, lots of villagers arrived to watch a fight. อ่า วันเช้าต่อเช้าวันต่อมานะคะ ก็มีชาวบ้านนะคะ จากรูปเนี่ย ชาวบ้านก็มาดูการต่อสู้เยอะแยะมากเลย ต่อไปค่ะ The boy waited nervously by the dragon's cave. อ่า เด็กผู้ชายนะคะ เป็นยังไงเอ่ย เด็กผู้ชายก็รออย่างแบบวิตกกังวลใช่ไหมแบบ nervous อืมแล้วเขาก็รอที่ไหนเขารอที่ถ้ำของ dragon นั่นเองนะคะ ถ้ำของมังกร ต่อไปค่ะ They cheered and waved when Saint George rode into view. But where was the dragon? อ่า นี่ชาวบ้านก็นี่ดูจากมือของชาวบ้านนะคะ ให้กำลังใจสุดฤทธิ์เลย ให้กำลังใจแล้วก็แบบบ๊ายบายโบกมือให้กับเซนต์จอร์จนะคะ เมื่อเซนต์จอร์จขี่ม้ามาถึงนะคะ But where was the dragon? แต่แล้ว dragon ล่ะ แล้วมังกรของเราล่ะ อยู่ที่ไหนเอ่ย ไปดูซิอยู่ไหน Then a roar echoed around the hill. Flames filled the air. อ่า คราวนี้นะคะ ก็ได้ยินเสียงคำรามดังขึ้นนะคะ รอบๆของเนินเขา แล้วก็มีดวงไฟนะคะ flame flame นะคะ ดวงไฟเนี่ยก็ออกมาเต็มไปหมดเลย เต็มอากาศเลยเต็มไปหมดเลยนะคะ ต่อมา Everyone gasped as the dragon appeared. His scales sparkled and he breathed out fire. นะคะ ทุกคนก็ตื่นตระหนกตกใจเหนื่อยหอบกันหมดเลย แล้วก็เมื่อใครปรากฏตัวขึ้น appear นะคะ appeared ก็คือปรากฏตัว เขาก็ dragon ของเราใช่ไหม ปรากฏตัวแล้วเขาก็หายใจแล้วเขาก็พ่นไฟออกมาเลย ดูจากรูปภาพแล้ว villager ก็ running นะคะ running วิ่งออกไปเลยนะคะ ต่อมา ต่อมา Charge cried George. He galloped hard, his spear held high. นะคะที่จอร์จก็บอกว่า charge ก็คือแบบ เออ charge คล้ายๆกับว่าเออหยุดนะ หรือว่า เออฉันน่ะสามารถที่จะเป็นยังไงเอ่ย สามารถที่จะรวบรวมทุกอย่างได้แล้วเนาะเขาก็บอกว่า charge charge นะคะ แล้วเขาก็จับแล้วก็จับหอกของเขาแล้วก็ยกขึ้นสูงนะคะ ยกขึ้นสูงอ่ะดูจากหน้าตาม้าเป็นยังไง ดูเหนื่อยมากนะคะ Alright, so สำหรับวันนี้นะคะวิดีโอนี้เรื่อง The Reluctant Dragon ซิมก็จะอ่านเพียงเท่านี้ แล้วเราก็จะมาดูสุดท้ายนะคะ ตอนสุดท้ายของ The Reluctant Dragon พรุ่งนี้นะคะอินชาอัลลอฮ์ว่าดูซิว่าเรื่องราวจะจบยังไง จะ happy ending ไหมทั้งสองคนนะคะ ทั้งสอง ทั้งสำหรับ Dragon ของเราเอง และก็สำหรับ Saint George นะคะ คราวนี้นะคะ วันนี้ซิมก็ไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้ See you in the next video. Bye bye.